สวัสดีครับ ตอนนี้เจ้าก้านกล้วยก็มาเจอกันอยู่ที่อู่ช่างร้อยครับ นี่มาจอดอยู่อู่ช่างร้อยเรียบร้อย มาดูกัน ว่า จะเอามาทำอะไร <laughs> นี่ ถอดถัง น้ำมัน ถอดถังน้ำมันเรียบร้อย ทีมงานในแลนดินเนี่ยแถวเนี่ย เอาแบบดูเดือดไม่มาพาดินด้วนไปแถวนี้ นี่ครับถังน้ำมัน ถอดออกแล้ว ตัวนี้ถอดออกเพื่อที่จะไปใส่ล็อกกี้นะครับถังน้ำมันนี้ เพราะว่าล็อกกี้มันกว้างมันออกมานี่เลยมันใส่ระแนงไม่ได้กั้นหมาไม่ได้ ก็เลยต้องเอาตัวนี้ไปใส่จะพอดี สวัสดีครับ คลิปนี้ก็พามาอัปเดตเจ้าช้างครับ เจ้าช้างศึก วันนี้ก็ ติดบังโคลน ใส่ไฟท้ายเรียบร้อยนะครับ แล้วดูพาดูบังโคลนกับไฟท้ายวันนี้พาลูกพี่ใหญ่มาด้วย ลูกพี่ใหญ่ บอกว่าอยากมาชมอู่ช่างร้อยว่างั้น ก็เลยพามานะครับ ใส่บังโคลน นี่ แล้วก็จะเปลี่ยนถังน้ำมัน ถังน้ำ ฮะ ถ้าไม่ทำเยอะก็750,000พี่ ครับแปลงหน้าให้ แปลงหน้าเป็นไฟหน้าแบบตาเดียว ครับตาหวาน ซื้อมาแล้วเป็นชุดเลดหมดเลย แปลงหน้าให้ทำสี 30,000ชุดสีเนี่ยเตรียมช่างไว้แล้วภายใน VIP 18,000แล้วก็ตกแต่งนิดหน่อย
ไม่เกิน800,000
ไม่เกิน800,000แต่ถ้าแต่งเวอร์วังอลังการเลิศหรูอู้ฟู่ ก็800,000
800,000
ครับมันอยู่ที่ค่าอะไรแต่งพี่ก็เข้าใจต้องพี่ทำรถขายอะ อะไรแต่งมันแพง อย่างไฟท้ายผมก็เอาคู่หนึ่งก็หลายตังค์นะไฟท้ายดูดิ ไฟท้ายแบบนี้สวยสวยมากเลยไฟท้าย คู่เนี้ยประมาณ1,700 1,800เลยนะ
ไฟท้ายสวยอยู่เลย
ไฟท้ายสวยอยู่ ที่จริงผมนึกว่ามันจะเหลือพื้นที่เอาไว้ใส่ไอ้วงกลมอะ ไอ้ไฟฉุกเฉินอะไอ้ไฟอะไรหมุนๆอะ
อืม
แต่ทีนี้มันเหลือน้อยเกินไปแล้วเนี่ย
ใส่ได้ไฟเหลี่ยมเหลี่ยม
ได้ใช่ไหม
ไฟเหลี่ยมใส่ได้
นั่นแหละ ก็เลยว่าถ้าเราจะทำท้องช้าง ตรงนี้ มันใกล้เกินไป ผมก็เลยจะให้เขาขยับออกมาให้สุดเลย สุดนี่เลย กลัวล้อมันเหยียบด้วย สุดนี่เลย ได้สัก5 เซน10 เซนก็ยังดีออกมา เนี่ย อย่างนี้เลย ได้ไหมพี่ว่าได้ไหม หรือว่าเอาไว้ข้างล่างเลย เอาไว้ล่างนี้เลยไหมเนี่ย
อืม
เอาไว้ล่างเลยเนาะรถพี่เอาไว้ตรงไหน
ล่าง
สุดตรงนี้เลยใช่ไหม
ไม่อยู่ข้างในใช่
เข้าไปนิดนึง เข้าไปนิดนึง
รถผมไม่ได้ทำอย่างนี้
ผมเป็นทำน็อตยึด หรือยังไง
ไม่ผมทำ ครอบเดียวเลย
อ๋อทำขึ้นไปข้างบน
ทำครอบเดียวเลย
อ๋อเหล็กอะไรเหล็กหน้าเลย เหล็กรางหน้าสี่หรือเปล่าที่ผมจำได้
รางสี่เลย
อันนี้ต้องใส่เหล็กฉากด้วยตรงนี้เหล็กฉาก
ของผมไม่ได้ทำแบบนี้
ทำยังไง
ทำครอบนี้ บอกไม่ถูก
ของพี่มันเป็นไฟที่มีครอบสแตนเลสเลยไม่ใช่ป่ะ แบบว่าถอดออกมาได้เป็นชุดเลยอ่ะที่มันหลุดออกตอนนั้นอ่ะ มันเป็นน็อตยึด
อันนั้น ทำใหม่แล้ว
ใช่ไหม
ถ้าเป็นน็อตยึดเอาไม่อยู่หรอก
เอาไม่อยู่ เหยียบแป๊บเดียวเลย
น็อตขาดหมด
<laughs>
ต้องเชื่อมอย่างเดียว
ใส่ติดตั้งถังจิฟฟี่เรียบร้อยแล้วครับนี่ ตำแหน่งได้แล้วจิฟฟี่ นี่ก็เตรียม เอาว่าทีแรกว่าจะเอารถออกวันนี้นะ ช่างมัน ไม่ใช่ช่างเขา เป็นไม่สบาย ช่างไม่สบายครับก็เลย ไม่ได้ออกวันนี้ กลายเป็นว่าเลื่อนออกไปหน่อยนึง นี่อย่างตัวนี้ผมก็ทำสุดเลย หนักหนักเฉพาะลวดเชื่อมลายเชื่อมนี่ก็ ประมาณกิโล2 กิโลได้แล้วมั้งเนี่ย เชื่อมเต็ม เป็นไงบ้างลูกพี่วิจารณ์ให้ฟังหน่อยดิ
ไม่กล้าวิจารณ์
ผมว่าอันนี้สั้นเกินไปไหม
นี่นะ
ที่จริงมันต้องลงมานี่เนาะ
แค่นี้ก็ดีแล้ว
เป็นสัตว์
มันยาวหรอก
ไม่ต้องใช้ยาว ไม่กล้าวิจารณ์
ไม่กล้าวิจารณ์
ทรงเป็นไงบ้างทรงรถอ่ะ ทรงไง วิจารณ์ได้แต่อันนี้ผมเป็นคนแต่งจัดทรงเองลองวิจารณ์ทรงดูสิ
โอ้ยมันยังไม่เสร็จหรอก
ทรงมันสั้นมันยาวมันยังไง มันสั้นมันยาวหรือยังไงไหม
ลงนะ
ครับทรงรถอ่ะ ท้ายมันสั้นไปไหม
ไม่สั้นหรอก
ถ้าเทนี่กองเบลอเลยนะเนี่ย พี่วุฒิลองไปยืนดิลองไปยืนเทียบฝาท้ายดิ โอ้โหเข้าคอพอดีเลยไอเนี่ยไอ ตรงใต้ดำเนี่ย
ถึงไหมล่ะ
ผมก็ว่ามันสูงอยู่นะมันสูงเพราะอะไรฮะ
ไม่สูง
สูงมากเลยนะเนี่ย ผมต้องไปเอาแหนบออกไปเอาแหนบข้างล่างออกเนี่ยแหนบมันอยู่ประมาณ 3-4 ตัว แหนบไม่มีประโยชน์เลยแหนบสั้นๆนะ เดี๋ยวชักแหนบออก มันเยอะเกินไป ให้มันเตี้ยลงมาหน่อย สูงไปก็ไม่ดีครับ มันโยกเยกสูงเกินไปมันก็โยกเยกกับรถอ่ะ เราต้องกะดูเวลาใส่ดิน มันยุบเยอะก็ไม่ต้องเอาออกถ้ามันยุบไม่เยอะก็เอาออก ไม่งั้นมันโยก ถ้ารถมันโยกเยอะมันก็กินแสลกขาดสะดือขาด อันนี้จากประสบการณ์ที่เคยซ่อมรถมานะ ก็เคยทำรถมาแบบหลายทรงมาก
หน้า 7หรือหน้า8
หน้าแปดพี่
8 เหรอ
แหนบหน้าแปด ผมจัดแต่งทรงรถมาเยอะ
อ๋อเอาตัวนี้ออก
ทั้งสูงทั้งเตี้ยเอาหมด
เอาตัวนี้ออก
เอาตัวสั้นๆออกใช่ไหม
ใช่
เอาออกสั
มันแกรองเยอะเนี่ยสูง
ก 2 ตัวใช่ไหม
เอาออกสองตัว
2 ถึง 3 ตัวเนาะ
สอง ออกสองตัว
ใส่เยอะก็ไม่ดีเวลาบิดตัวมันทำให้สะดือขาดง่าย ใส่น้อยเกินไปก็แหนบหักบ่อยอีก นะครับ มันมีวิธีการทำอยู่เขาเรียกว่ากลวิธี พูดไป ช่วงล่างเป็นไงจะใส่โช้คอยู่นะโช้คมันมีอยู่นะ
อ๋อ
ใส่โช้คอยู่ ช่างใหญ่ไม่มา
รถไทยวะ
ฮะ
รถไทยใช่ไหม
รถบ้านเรานี่แหละ รถที่ คันสองคันเนี่ยมีคนถามซื้อเยอะมากเลยผมก็เลยปล่อยไปคันหนึ่ง ปล่อยไปให้พี่แดงที่อยู่ ชลบุรี บ่ออะไรบ่อทองอำเภอบ่อทองอ่ะปล่อยไปคันหนึ่งเอาเหลือไว้ใช้คันหนึ่ง เรามันพ่อค้าเนาะ ทำรถเอาไว้ใช้ก็จริงแต่ถ้าใครมาชอบเราก็ต้องปล่อย ถ้าเกิดจะรักไว้ทุกถ้าเกิดว่าเราจะเก็บไว้ทุกคันทุกคันทุกคันมันก็เป็นไปไม่ได้
เก็บไว้ทำไม
เพราะเราเป็นพ่อค้า
เก็บไว้เสียภาษีเล่นบอก
<laughs> ก็แต่งเอาไว้เผื่อที่เอามาวิ่ง หินวิ่งทรายไปงั้นแหละ ถ้าใครเห็นว่ามันเข้าตาหรือว่ามันแน่นหนาดีมันบึกบึนดีก็มา ได้มา ดูกันได้เดี๋ยวคลิปหน้า พาลูกพี่ไปหา ผู้สาวแถวร้อยเอ็ดหน่อย เอ๊ะมีผู้สาวขับรถอยู่ร้อยเอ็ดอยู่นะ
เออ ทักหาหน่อย
ไปเรียนหนังสือหรือเปล่าวันเนี้ย เอาไปเรียนหนังสือ จะพาไปดูฝั่งนี้ถังน้ำมันก็ เปลี่ยนเอาเป็นถังอ้วนๆครับอันนี้มันแบนเกินไป มันจะระนาบเดียวกันกับเนี่ยมันจะใส่กันหมาไม่ได้มันติด ก็เลยจะเอาถังที่มัน ลึกลงข้างล่างแล้วก็แคบเข้าไปหน่อย ใครอยากจะสนใจซื้อถังน้ำมันก็ขายนะ ถังน้ำมันใบเนี้ย ขายนะครับเนี่ย 3,000 ต่อรองได้เอา 3,000 3,000 ต่อรองแล้วกันมา เข้ากลางขั้นในทางลอย อ๋อขั้นเหลววะ ที่ตัดต่อเองได้ติ
ก็นี่
อ๋อต่อแล้วอ๋อ กึ่งเองตัดต่อเองเลยนะครับช่างร้อยเนี่ยฝีมือมากเลย ซื้อเครื่องกลึงมาเองเลยไม่ง้อนั่นเลย น่าเครื่องกลึงวางอยู่ มีทุกอย่างยกเว้นลูกระเบิดกับขีปนาวุธ
โอ้ ต่อหน่อย
นี่ไฟหน้าก็แปลงให้จากไฟ คู่ก็แปลงเป็นไฟตาหวานกันชนก็ใส่โปรเฟียเนาะสวยใช่ไหม
ใช่
ใส่โปรเฟียผมมีโปรเฟียที่บ้านอยู่เดี๋ยวใส่โปรเฟียให้ กันชนโปรเฟีย นะครับถอดหมวกออกก็สวยแล้วครับเนี่ยบันไดกับหมวกถอดออกสวยแล้ว ใครต้องการเดิมๆ ก็750,000นะแต่ใครต้องการแต่งแบบเต็มๆอ่ะ ก็ขึ้นอยู่กับราคาอะไรเลย บวกตามบินครับ แต่ทำให้ครับ เป็นไดสร้างหน่อย ตรงป่ะล่ะ
มันติดตัวอีก
เอาเดี๋ยวต่ออีกดิ
เอารถมาดูได้ไหม โอ้ยเสียนั้นคนเด็ด
<laughs> พูดหน่อยๆ
ไม่ว่าหรอก
ช่างร้อยนี่นะ
ไปนอนเดียว
สมองอัจฉริยะนี่ อายุยังไม่เยอะแต่คุมได้หมดลูกน้องเขาหมดเลยในนี้ เก่งมากเลย
ถูกมากเลย
ก็ทะเบียนเดี๋ยวผม หลายคนอาจจะสงสัยว่าทะเบียนต้องเขียนแบบไหมเขียนครับเดี๋ยวผมจัดการให้ไอเนี้ยไม่ยากเลย ผมจะเขียนแบบให้มันเสร็จเรียบร้อยเลยไปในตัวเลยอ่ะ ไม่ต้องให้ลูกค้าต้องเอาไปทำเองนะ ทำให้มันเสร็จแล้วก็ ค่อยปล่อยมันถึงจะสบายใจย้ายไปลงได้ทุกจังหวัดนะครับ ส่วนมากจะเป็นโซนไหนพี่ที่เล่นรถอันเนี้ยยางเก้า
โคราช
โคราช
จันทบุรี
จันทบุรีชัยภูมิ อุดร
อุดร
ชัยภูมิก็เยอะนะ ยางเก้าซื้อยางเก้าไปเยอะนะชัยภูมิอ่ะ เดี๋ยวแต่งให้สวยๆล็อกกี้ก็ไม่อายใครหรอกเข้าใบท้องช้าง ทั้งหน้าทั้งหลังเลยท้องช้าง รับรองว่าแสบดากแน่นอนคันนี้สะเทือนเลื่อนลั่นครับ ท่อไอเสียเอาแบบไหน แบบหม้อก๋วยเตี๋ยวไหมสวยท่อไอเสีย อ
เข้าไปแล้วสวยแล้ว
อกท้ายใช่ไหม
แล้วก็แฝก
ฮะ
เข้าแฝกมั้ง
ท่อแฝดสามออกท้าย แฝดสามออกท้ายครับ เครื่องเป็นไงสวยไหม เครื่องดีดีเสียตินก็เสียดายอยู่แต่ผมให้แก20,000แกก็เลยเอาเลย
เออ
<laughs> จับรถมาไว้คืนเดียวได้เงิน20,000เนาะ
เนาะ
ใครจะไม่เอา ผมก็ไม่ถ้าไม่ซื้อกับเสียตินคืนมาผมก็เสียดายมากเพราะว่าวันนั้นที่ผมไม่เอามา2 คันผมมีเงินอยู่แค่คันเดียว พอขายคันนั้นไปแล้วปุ๊บก็ มาซื้อคันนี้กลับคืน นะครับ สวยนะคันนี้เดิมๆเลย
ภายในสวยไหม
ภายในเหรอคันนี้โอเคนะสวยไม่ผุไม่ผุคันนี้หัวเดิมๆบางๆเลย ไม่ผุ ขากระจกแบบไหนสวยเนี่ยทำแบบ อันนั้นของพี่สวยไหมไอ้นั่นอะ อะไรวะไอ้อะไรอะอ้วนผอมอะ
ได้สวยได้เลย
เราซื้อแก้มอันนี้มาใส่ ซื้อแก้มที่มันมี ขากระจกไฟฟ้าตรงเนี้ยใช่ไหม
อ๋อ
แล้วเราก็ทำแท่นออกมาแล้วทำเป็นอ้วนผอม สวยไหมอ้วนผอมไปขึ้นรับกับตรงนั้น ให้เขาดัดเลทให้
ได้
สวยไหม เนี่ย
สวย
ผมว่าน่าจะสวยนะ ขากระจกอ้วนผอมเหมือนโรโบคอปพี่วุฒิอ่ะนั่นแหละ เหมือนเจ้าอินอะไรนะเจ้าอินซีป่ะ เจ้าอินซี ทำเหมือนคันนั้นเลยเดี๋ยวคลิปหน้า เดี๋ยวถ่าย เจ้าก้านกล้วยก็อยู่นี่นะ
สีอะไร
ให้ดู
สีอะไร
สีรถคันนี้ สีบานเย็น
อ้าวแล้วทำไมเป็นสีขาวอ่ะ
ฮะ
ทำไมเป็นสีขาวอ่ะ
ตอนเนี้ย ไม่ใช่จะทำเป็นสีบานเย็น
อ๋อ
ชมพูบานเย็น กากเพชร
เรากันไหนช่าง ฮะ เรากันไหน เอากันเนี่ย